ไม่รู้ถูกไหมเนี่ย
Company
มันต้อง
aim
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนผมไม่รู้
Yes aiming
Fire
อยู่นี่
Fire ปืนไม่ออก
เกิดเกิดเกิดอยู่ตรง artillery position จุด B อ่า
Reload reload
Let's do one volley.
เออทางท้ายตีมาแล้วครับ
บี ซี เว
Company lines up aim
เออผมอยู่ตรงไหนเนี่ยผมอยู่จุดเกิดแล้วเนี่ย
Fire
Hell yeah.
Fire
Reload
Miss Enemy
Company lines up and aim
Aiming
Ready
Fire
Ready
เฮ้ยได้ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Reloading.
Reload.
Reloading.
Just everyone prepare to
เฮ้ยมันดันมามันดันมาใกล้แล้ว
aiming at the west, direct west. Get ready. Company lines up. Aim.
That depends.
Line up.
Fire.
Line
Reload.
Watch out, they're running.
เออผมอยู่นี่แล้วเนี่ย
มีคนหลบอยู่หน้าเรานะ
Okay. Company lines up. Aim. Aim.
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
Aim.
Fire.
เฮ้ย
Reload. Reload.
PHOTOART ข้าวอ่ะ
Reloading.
Company
Ready.
lines up and
Reloaded Reloaded.
aim.
I told you, watch out.
Line up.
Fire.
ตายตายตายหกเมตรยี่สิบเจ็ดเมตร
Reload. เฮ้ยผมฆ่าหนึ่งผมฆ่าหนึ่ง
Reloading
Headshot ว่ะคุณไม้เมื่อกี้ผม
Thanks, medic.
Headshot แม่งตายแบบ
โอเคครับผม
Company lines up. Aim.
Two hundred eighty-eight.
Oh yeah.
Oh, fire, fire, fire.
Fire.
Ah, I'm done.
Loading.
Reloading Reloading.
Everybody come, come, come.
นี่
Fire.
Line up.
Reload.
I I got this sir.
Nice.
โคแม่งยิงตายว่ะหนึ่งว่ะเก้าแปดเมตรว่ะ
เก้าสิบแปดเมตร
ผมไม่เห็นฆ่าได้เลย
ทางทางสะพานเพื่อนอ๋อเพื่อนมันกัน
มันเรียกว่าอะไรนะฝั่งนู้น
มันขึ้น scope ยังไง
เอ่อดิกซี่ดิกซี่กด
เนี่ย
B ครับกด B เล็งกดขวาเล็งแล้วก็กด B Company lines up aim Fire.
Main down
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา เกิดเกิดที่ artillery เกิดที่ artillery แล้วดันมาต่อมามาตรงแนวป้องกัน
เราเราต้องช่วยมันตรงมันตรงสะพานไหมครับตรงสะพาน
Ready
สะพานให้เพื่อนดูแลไปเลยฮะ
Fire.
โอ้โดนหนึ่งคนแปดสิบแปดเมตรเล็ก
We miss.
นี่ไอ้หลังตรงเนี่ยเมื่อไหร่แม่งจะตายวะไอ้เหี้ย
รอรอนะ
Yes sir.
โอ้ย
ตายแทนนี่
We'll hold these Confederate dogs.
Aim.
Rise up.
Fire.
ปืนอะไรนะให้มันยิงไกลๆเนี่ยคุณไม้
ต้องใช้ Minié ball กระสุนกระสุน Minié ball
Springfield กระสุน Minié ball
Springfield กระสุน Minié ball หนึ่งแปดห้าห้า
กูตายแล้วจ้า
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ได้ทุกคนเตรียมตัวเล็ง
Direct West line up.
Everyone prepare. Aim aim at the west. Aim at the west. Lines up
Aim.
and aim.
Shoot.
Fire.
มาละกำลังไปรวมพล
สองร้อยแปดสิบสาม
Company lines up and aim.
เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งมันจะแทงเพื่อนเรา
Aim.
Fire.
แต่
ไป
ได้หนึ่งได้หนึ่งโอ้เข้าหัวเข้าหัว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวยสวยสวย
Loading
อ่าเริ่มจับจุดกันได้แล้วเว้ยเริ่มจับจุดกันได้แล้วเว้ย
สะพานมันยังบุกเข้ามาไม่ได้ ฝั่งนี้ก็บุกเข้ามาไม่ได้ไม่ได้
เราตึงไว้อยู่เราตึงไว้อยู่ตึงได้อยู่
Enemy two hundred eighty-seven behind
พร้อมครับพร้อม
Aim.
Aim.
Fire fire.
ทำไมชื่อผมมันไม่ขึ้นเนี่ยคือแล้วอ่ะ
ตาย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 
ทำไม รีคุปเลย
Company lines up and aim.
พร้อมพร้อม
Rise up. And
ฝั่ง
They're running through the
ขอขอเริ่มวิ่งไปทางซ้ายกันหมดแล้ว
field
Contact.
ขอเริ่มขอเริ่มย่อไปทางซ้ายแล้ว
Enemy moving two three five. Aim at them. Lines up and aim.
นอนเลย
Fire.
เอา off flank
Ready.
เอา off flank
สวยอีกหนึ่งศพหกสิบเอ็ดเมตร
เยี่ยมเยี่ยม Reload เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
They're charging in to the left. We need to reposition.
โอ้ทางซ้ายไปเยอะมาก
อ่า
Dixie move left move left.
Reloading.
Move south move south.
Stay stay here. Lines up and aim.
Ready. Rise up.
No, actually actually never mind. Go down. Move to the left. Move to the left. Line up on the left. They are coming.
Coming.
Line up on the left line up on the left.
Left side.
Go to the tree line. Let's move into the tree line.
ผมจะเติม
Move into the tree line.
เติมเปอร์เซ็นต์ยังไงอ่ะ
Moving tree line.
Move tree line.
Glory.
ตามตามตามไปที่แนวไม้ ตามไปที่แนวไม้ Follow the
ทำไมทำไม
move to the tree line.
ผมเดินตามคนอาร์ตอยู่
Sir, yes, sir.
มามาหลังก้อนหินตรงเนี้ยหลังก้อนหิน
All right, get together, get together. We're gonna go to the next fence line.
ตาโค ตาโคโลโบอยู่ไหน
Hold here. We're gonna go to the next fence line.
Hey, ตาโคอยู่ไหน
All right, charge the fence.
Ma- ma ตรงก้อนหิน
Charge the fence. Let's go.
เอออัน
Charge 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 charge.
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 กดชาร์จที่ต้องกดชาร์จแค่อะไรเนี่ย
กด X กด X
อ่
Good job, good job. Sweep right, sweep right.
มาไปต่อไปต่อไปไปทางสามสามสามแปดสามสามแปดไปทางสามสามแปดอ่าถ้าตายแล้วรอที่ artillery
Hold here, fire will, fire will.
Oh god.
I'm running out of ammo, so
เฮ้ยคุณไม้แม่งตายต่อหน้าต่อตาผมเลย
อ่า
เราชาร์จต่อ
เขาเขาบอกเขาบอกเขาให้ยิงต่อยิงเลยยิง
บอกว่าเขาเขาเขาให้ตั้งแนวยิงเขาให้ตั้งแนว
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
They need help at the bridge. To the bridge.
ไม่คือมันออก
To the bridge.
ตอนแรกตั้งชื่อได้พอเกมแบบปุ๊บชื่อมันไม่เปลี่ยน
ทุกคน company มาไปไปที่หน้าสะพานโดนตีแตกแล้ว ไปที่สะพาน
Move to the bridge move to the
เออตรงนี้ตรงนี้เลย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 
รอรอผมเกิดแป๊บนึงรอผมเกิดแป๊บนึง
โอเค
โคโค่
company เล็ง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 
รอเกิดจอนยังไม่เกิด
เล็ง fire
เอ้าเหี้ยปืนผมหายไปไหน
เลื่อนเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์
ไปวางทิ้งเปล่า
ทิ้งปืนเปล่าครับนี่
อ่าคุณกดทิ้งปืน
กด
รอเกิด
รอเก็บกระสุนด้วย
มามาตรง
อีกสิบวิ
อ่า
อีกสิบวิจ้า
อย่าเพิ่งยิงออกนอกนอกแถวนะ รอก่อน
Uh, hey, uh,
ประหยัดกระสุนไว้ทุกคน
you take this gun.
กำลังกำลังเข้ามากำลังเข้ามา
เกิดแล้วจ้า
Company rise up and aim.
That is where an enemy spawn point is. Do you see
Fire.
That fortification there? Not the one that's closest to us, the one that's a little
เฮ้ยไม่โดนไม่
Reload.
reload
trees. So if you look
ผมเข้าจุดนั้นแล้ว
where you are, your
ทีกูใหญ่อัดแนวเราแล้ว
Compass reading.
ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรไม่โดน
That's where it is. Compass
On position.
Between those two
อยู่ตรงไหนเนี่ย
Kind of see it.
ทางขวาของ artillery ขวาของ
ทางขวา
artillery position
I'm aiming.
Thanks, bud.
ทิศไหนเนี่ยครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตรงไหนแล้วตอนนี้อยู่ไหนผมความหมายแล้ว
อยู่อยู่ตรงขาขวาของ artillery position.
Reloading.
Company rise up.
Reloading.
Aim.
พร้อม ไม่เห็นความเคลื่อนไหวที่สะพาน
Aim aim at three four three four zero three four zero.
แปดหนึ่งแปดนี่หนึ่งแปดมีการเคลื่อนไหวหนึ่งแปด
ทุกคนฟังนะ เล็งไปที่สามสี่ศูนย์อีกฝั่งของสะพาน
สามสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์
ไปดูให้ครับ เออเออผมผมบอกให้นะไอ้ตรงสะพานฝั่งเราเนี่ยตรงโขดหินเยอะมาก
ใช่ใช่สะพานฝั่งเราโขดหินน่ะ ที่ประมาณเอ่อหนึ่งแปดอ่ะ
มันชาร์จ
เล็
กลางสะพาน
เล็งไปที่สามสี่ศูนย์เล็งไปที่สามสี่ศูนย์
ทราบ
Company rise up and aim at at the other side of the bridge. Fire, fire, fire.
We're getting we're getting charged on the left side of this position. Need you on
Company, move back to the left, move to the left. มาทางซ้ายมาทางซ้ายทางซ้ายโดนทางซ้ายโดน
มันเข้ามาแล้ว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 
มาตั้งตรงเดิม You miss me, Dixie.
Loading.
Reload.
Wait a minute.
Rise up, aim, fire.
Reloading Reloading
พร้อม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณคุณ Hize ยิงเร็วเกิน
หลังต้นไม้หลังต้นไม้อาซิมุตสองหนึ่งสองเห็นไหมกำลังใส่ขุนอยู่อ่ะ
อ่า
See, I see.
โอเค
I'm aiming
มาแล้วมาแล้ว
นี่ line up and aim line up and aim
โอเค พร้อมพร้อม
Fire
Aim
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เยี่ยม
Fire
Reloading Reloading
ทางขวาช้ามาแล้วทางขวาช้ามาแล้ว
ติดดาบปลายปืนติดดาบปลายปืน
เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยอีสัตว์
เอื้อแตก
ไป
โอเค
Run
Run rebel run
นานี่เกมนี้อีกแล้ว
Don't you mean run, uh, you know the other one?
เฮ้ยเกมนี้ฟรีหรือว่าซื้ออะครับ
ฟรีครับฟรีครับ demo ครับ
อ่าโดนยิง
Steam อะครับ
ใน Steam ครับ
Loading sir Loading sir
โอ้มันวิ่งช้าโอ้
They got a hit me like
เกิดตรง
Battle
รอเกิดตรง
ทำไมผมทำไมผมแทงใครไม่ค่อยเดินแล้วทำไม
มันมันต้องวิ่งมันต้องชาร์จก่อน
ชาร์จครับ
Ready to shoot sir
ตามไป
เราเราเราจะไป point B เราจะเคลียร์ทิป B ใช่ไหม
เออไม่ไม่ไม่ตรงก้อนหินด้านหน้าตรงก้อนหินด้านหน้า เราจะ volley ตรงนั้น
One hundred ninety-one
ไม่เป็นไรไม่ต้อง volley เลยเออ independent fire ยิงได้อิสระเลย
Copy
เอาเลยเอาเลยยิงเลย
เออหนึ่งศพห้าสิบสี่เมตร
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยดี
ห้าสองเมตร
ฮะ
ไม่ออก
ใครมาเป่าตรงนี้วะเนี่ย
เนี่ยใครวะมันใช้เวลาไหมเนี่ย
กด C ทุกคนกด C กด C
เออเลยกามายาซาตุยา
Reloading sir You win
ชนะเว้ย
เราชนะเว้ย
ลาก่อนไอ้พวกเหยียดผิว